สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาร่วมกันเพื่อที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์ และในเวลาเดียวกันครับเราก็จะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น พี่น้องครับถ้าเราจะถามว่าอะไรเป็นอุปนิสัยหรืออัตลักษณ์ของคริสเตียนที่สำคัญ นะครับหลายๆท่านก็จะบอกว่าการกลับใจนะครับการเชื่อฟัง และหลายๆอย่าง พี่น้องครับถูกต้องครับ อุปนิสัยหรือ ดี เอ็น เอ ที่ต้องมีอยู่ในตัวของคริสเตียนก็คือการที่เราจะต้องกลับใจใหม่ นะครับเราต้องกลับใจใหม่ต้องพร้อมที่จะกลับใจใหม่ทอมใจเสมอครับในการที่จะสำรวจตัวเอง และเมื่อสำรวจแล้วเปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทำงานเข้ามาในชีวิตของเรา และเราก็จะรู้ว่าเราทำผิดตรงไหนและเราก็กลับใจ และพร้อมที่จะเชื่อฟัง พี่น้องครับในเช้าวันนี้อยากจะให้ได้มีโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในเพลงเชื่อและฟังคำ พี่น้องครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานะครับให้ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนกับเพลงนี้ครับเชื่อและฟังคำครับ
ถ้าเราเดินตามพระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานรัศมีให้อิ่มหนำ เมื่อเราทำตามพระทัย พระองค์สถิตในใจ ของทุกคนที่ยอมเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมืดในจิตใจ เพราะอำนาจของพระคริสต์ขับไล่ไป ไม่ต้องกลัวหรือสงสัย ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแผ่วพานเมื่อเราเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ถ้าเรามีความลำบาก หรือถ้ามีความทุกข์ยาก พระเยซูทรงช่วยให้พ้นมารร้าย หากมีความทุกข์เหลือหลาย ไม่ต้องยากซ้ำช้ำใจ พระองค์ช่วยผู้ ที่เชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ความสัมพันธ์อันชื่นใจ จะนำไกลพระบาทไทย เราจะเดินอยู่เคียงข้างพระผู้ไทย ให้ไปไหนเต็มใจไป ยินดีทำตามพระทัย ไม่ต้องกลัวแต่จงเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ
พี่น้องครับพระเยซูได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงประทานความสุขให้กับผู้ที่เชื่อและฟังคำครับ เราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster Catechism หลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ หัวข้อที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้พูดถึงเรื่องของมนุษย์คู่แรกครับ พี่น้องครับอาดัมเอวาเราคงทราบดีนะครับ ยังอยู่ในสถานที่พวกเขาถูกสร้างมาหรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้อยู่ในสวนเอเดนแล้วครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพวกเขานั้นได้รับทางเลือกจากพระเจ้าแล้ว และเขาก็ตัดสินใจด้วยฟรีวิลของเขา เสรีภาพแห่งความตั้งใจของเขา และในที่สุดเขาก็เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าครับ และพวกเขาก็ถูกขับออกจากสวนเอเดน เนื่องด้วยการกระทำที่พระเจ้าถือว่าเป็นความบาป ความบาปคืออะไรครับ นี่คือคำถามข้อที่สิบสี่นะครับ ความบาปคือการที่มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า โดยการไม่กระทำสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ หรือโดยการละเมิดสิ่งที่พระเจ้าทรงห้าม คำถามที่สิบห้าครับ มนุษย์คู่แรกอาดัมเอวากระทำบาปอะไร จึงถูกไล่ออกจากสวนเอเดน คำตอบก็คือ บาปโดยการกินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามนั่นเอง พี่น้องครับเมื่อวานนี้นะครับได้อธิบายคำว่า free will หรือความตั้งใจเจตจำนงเสรีภาพครับ เจตจำนงที่มีเสรีภาพ ถ้าถามว่าในสมัยอาดัมและเอวานั้น ก่อนที่เขาจะตกลงไปในความบาปพี่น้องครับ เจตจำนงอิสระ หรือเจตจำนงเสรีของเขานั้นก็แน่นอนครับ มีเต็มขนาดเลยครับ แต่หลังจากที่มนุษย์ตกในความบาปแล้ว พวกเราทุกคนก็เกิดมานะครับในการบาปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราถูกความบาปนั้นคุกคามชีวิตครับ เรามีแนวโน้มที่จะทำบาปได้ตลอดเวลา และง่ายกว่าอาดัมและเอวาในสมัยนั้นด้วยซ้ำ ถามว่าสาเหตุคืออะไรครับ เพราะเนื่องจากว่าฟรีวิลของเราหรือเจตจำนงเสรี หรือความตั้งใจที่ที่เป็นอิสระนั้นได้ถูกจำกัดไปแล้วครับพี่น้องครับ ในบางคนนะครับบางคนท่านอาจจะคิดว่ายังไงก็ตามเรามีฟรีวิวครับ นะครับพี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก็คือว่า ในการที่ผมได้เปลี่ยนแปลง การรับฟังรับชมนะครับเสียงศิษยาภิบาลให้เป็น YouTube นะครับ เราก็ทำให้เราเห็นว่ามีคนติดตามมากแค่ไหนครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าที่มีคนติดตามในปริมาณที่น่าพอใจนะครับหลายคนก็กดไลค์ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ครับจะได้มีคนมากมายที่จะได้รับพระพรผ่านทางเสียงศิษยาภิบาลนี้นะครับและขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ผมจะรับเกียรติแต่พระเจ้าได้รับเกียรติครับ แล้วก็มีบางคนครับกดไม่ชอบครับมันมีกดชอบและกดไม่ชอบนะครับกดไม่ชอบนี่พี่น้องก็อย่าลืมครับว่าช่วยสะท้อนมาให้ผมด้วยนะครับว่าทำไมถึงไม่ชอบตรงไหนที่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่า YouTube นั้นก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับพี่น้องก็อาจติดต่อผมทางไลน์ได้พี่น้องครับขอกลับมาอยู่ที่เรื่องของวันนี้ครับคือเจตจำนงเสรีหรือ Free Will นะครับหรือความตั้งใจอย่างอิสระของมนุษย์นั้นเสื่อมลง นะครับ ในคำตอบจากหลักข้อเชื่อที่ว่าพวกเขาได้รับทางเลือกจากพระเจ้าให้ตัดสินใจเลือกด้วยเจตจำนงเสรีหรือ เสรีภาพอิสระในความตั้งใจของเขา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามนุษย์คู่แรกนั้นมีสองสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา และเมื่อสองสิ่งนี้ครับมีความสำคัญมากด้วย เมื่อเขาจะต้องเลือก ทางที่พระเจ้าประทานให้ พูดง่ายว่าพอเวลามีช้อยส์ครับ มนุษย์คู่แรกเนี่ยนะครับมีสองสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับสิ่งแรกคือเสรีภาพ และสิ่งที่สองคือความสามารถครับ พี่น้องครับอาดัมเอวานั้นมีเสรีภาพที่จะเลือกทางแห่งการเชื่อฟัง หรือเขาสามารถเลือกทางแห่งการไม่เชื่อฟังได้ครับ การเชื่อฟังนำไปสู่ชีวิต การไม่เชื่อฟังนำไปสู่ความตาย ที่พูดเช่นนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถบังคับพวกเขา เขามีอิสระมีเสรีภาพมีเจตจำนงเสรีครับมีฟรีวิลที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งได้ ไม่มีใครบังคับเขาได้ นะครับแม้แต่ซาตานก็บังคับไม่ได้เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นเองอาดัมและเอวานั้นมีความสามารถที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง ตรงนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเขาให้มีความสามารถมีอำนาจในตัวเองนะครับอำนาจที่พระเจ้ามอบให้เขา หลักข้อเชื่อนี้ได้สอนชัดเจนครับว่าเรื่องราวอาดัมเอวาในสวนเอเดนนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะว่าในปัจจุบันนี้ครับมีหลายสายของความเชื่อครับปฏิเสธความจริงในพระคัมภีร์รวมถึงเรื่องที่ว่าอาดัมเอวาไม่เป็นความจริงด้วย พี่น้องครับ ถ้าอาดัมเอวาไม่มีไม่ไม่เป็นความจริงการตกลงในบาปก็ไม่เป็นจริงนะครับคำพยากรณ์ต่างๆก็ไม่ได้เป็นจริงหรอกครับมันเป็นความบังเอิญอะไรทั้งสิ้นพี่น้องครับตรงนี้เองรับไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าขัดกับหลักข้อเชื่อขัดกับพระคัมภีร์ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าสองตอนนะครับซึ่งอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าถ้าพี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะครับพี่น้องจะเห็นสาระหลักของพระคัมภีร์ทั้งสองตอนนี้ ตอนแรกสั้นๆครับมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่สี่ข้อเดียวครับ มัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่สี่ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ตรัสตอบเขาว่า พวกท่านไม่ได้อ่านหรือว่า พระผู้สร้างมนุษย์แต่เดิมได้ทรงสร้างพวกเขาให้เป็นชายและหญิง พระคัมภีร์ข้อนี้ยืนยันว่าอาดัมเอวามีจริงครับ เมื่ออาดัมเอวามีจริงสวนเอเดนก็มีจริง งูนะครับที่สื่อสารกับมนุษย์ได้ก็มีจริง ทูตสวรรค์ก็มีจริงการอัศจรรย์ก็มีจริง การยกโทษการให้อภัยบาปการไถ่บาปการที่พระเยซูตายก็เกิดขึ้นจริง พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนโดมิโนครับถ้าหากว่าเราไม่เชื่อเรื่องการทรงสร้าง เราไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าแน่นอนครับทุกอย่าง นะครับในหลักข้อเชื่อของเรานั้นล้มคลืนหมดครับไม่มีอะไรที่จะอยู่ได้เลยถ้าต้นน้ำนะครับไม่เชื่อเราจะเชื่อปลายน้ำก็เป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับต้นไม้ดีย่อมเกิดผลดีนะครับต้นไม้เลวย่อมเกิดผลเลว พระเยซูสอนไว้พระคัมภีร์อีกตอนนึงครับในวันนี้ อันนี้จะยาวนิดหนึ่งครับโรมบทที่ห้าข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ด โรมบทที่ห้าข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ดโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้น และความตายก็แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป บาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติแต่ที่ใดที่ไม่มีธรรมบัญญัติก็ไม่ถือว่ามีบาป อย่างไรก็ตาม ความตายได้ครอบงำตลอดมาตั้งแต่อาดัมจนถึงโมเสส แม้คนที่ไม่ได้ทำบาปอย่างเดียวกับการละเมิดของอาดัมผู้เป็นแบบของผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง แต่ของประทานแห่งพระคุณนั้นหาเป็นเช่นความละเมิดนั้นไม่ เพราะว่าถ้าคนเป็นอันมากต้องตายเพราะการละเมิดของคนคนเดียว มากยิ่งกว่านั้น พระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระองค์ผู้เดียวนั้นคือพระเยซูคริสต์ก็มีบริบูรณ์แก่คนเป็นอันมาก และของประทานนั้นก็ไม่เหมือนกับผลที่เกิดจากบาปของคนนั้นคนเดียว เพราะว่าการพิพากษาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการละเมิดเพียงครั้งเดียวนั้นได้นำไปสู่การลงโทษ แต่ของประทานภายหลังการละเมิดหลายครั้งนั้นก็นำไปสู่ความชอบธรรม เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนคนนั้นคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนนั้นคนเดียว มากยิ่งกว่านั้น คนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์และรับของประทานแห่งความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นการพิพากษาลงโทษได้มาถึงคนทั้งปวงเพราะการละเมิดของคนคนเดียวฉันใด ความชอบธรรมของพระองค์ผู้เดียวก็นำของประทานแห่งพระคุณมาถึงทุกคนฉันนั้น คือความชอบธรรมแห่งชีวิต เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่มิได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น เมื่อมีธรรมบัญญัติก็ทำให้มีการละเมิด ธรรมบัญญัติ ปรากฏมากขึ้นแต่ที่ใดมีบาปปรากฏมากขึ้น ที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น เพราะว่าบาปได้ครอบงำทำให้ถึงซึ่งความตายฉันใด พระคุณก็ครอบงำด้วยความชอบธรรมให้ถึงซึ่งชีวิตนิรันดร์ โดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันนั้น เพื่อนครับเราจะสังเกตนะครับผมจะตั้งข้อสังเกต สองสาม ประการด้วยกัน ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ข้อสังเกตแรกนะครับคือการมีการเปรียบเทียบระหว่างบาปความตาย กับการความรอดการทรงไถ่ บาปนะครับจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับความตายครับเพราะว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายนะครับ แล้วก็ ถูกจัดให้อยู่ตรงกันข้ามกับ ชีวิตนิรันดร์นะครับ ชีวิตนิรันดร์และ การยกบาป นี่คือข้อสังเกตประการแรกครับ ประการที่สองครับ เราจะสังเกตว่าพระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบ ว่าพระคุณ ของประทาน นะครับกับการพิพากษา กับการลงโทษ พี่น้องครับพระคุณก็ตรงข้ามกับพระเดชนะครับพระเดชคืออะไรครับก็คือการลงโทษ นะครับการพิพากษานะครับคือการลงโทษนะครับแต่พระคุณนั่นคือการช่วยให้รอด นี่คือคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของ พระเยซูคริสต์กับอาดัมครับ อาดัมนั้นนำความบาปเข้ามาในโลกเพราะว่าเขาได้กระทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟัง ในขณะเดียวกันครับ เราจะเห็นว่าข้อเปรียบเทียบอาดัมนั้นเปรียบเทียบกับพระเยซูคริสต์เพราะอะไรครับเพราะว่าความรอดนั้นมาโดยพระคุณ จากการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์และสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน ทำให้ผู้ที่เชื่อได้รับความรอดอาดัมไม่เชื่อฟังแต่เราเชื่อฟังเราได้รับความรอดอาดัมไม่เชื่อฟังอาดัมทำบาปอาดัมต้องพบกับความตาย เพียงครับนี่คืออะไรที่เป็นการย้อนแย้งกัน นะครับเปรียบเทียบกันพระเยซูกับอาดัมอาดัมกับพระเยซูพระเยซูกับอาดัมเปรียบเทียบกันหลายรอบหลายครั้งทีเดียว พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ทั้งสองตอนนี้นะครับผมอยากจะสรุปว่าพระเยซูเป็นคำตอบ พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของพวกเรา พระเยซูเป็นคำตอบของมวลมนุษยชาติมนุษย์ทั่วโลก พระเยซูเป็นคำตอบของโลกและจักรวาลนี้ ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมีพระเยซูเป็นคำตอบครับพี่น้อง ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสนมัสการพระเยซูเรามีโอกาสกราบไหว้พระเยซู เรามีโอกาสเป็นบุตรของพระเจ้าพระบิดาผ่านทางพระเยซู เรามีโอกาสที่จะรับการขนานนามว่าเป็นผู้ชอบธรรมผู้บริสุทธิ์เราสามารถมีวีซ่าเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้โดยพระเยซู เราสามารถที่จะได้รับสิ่งต่างที่เป็นมรดกโดยการเชื่อฟัง ของพระเยซูและทำให้เราทั้งหลายต้องเชื่อฟังพระเยซู พี่น้องครับพระเยซู เท่านั้น พระเยซูเท่านั้นเป็นทางรอดของเราครับ จะจบ ในเช้าวันนี้นะครับด้วยการขอบคุณพระเยซู ให้เราฟังเพลงนี้แล้วเราจะใคร่ครวญนะครับเราจะนั่งนิ่งสงบและใคร่ครวญตามเพลงนี้ครับ
พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิเดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ ของพระ องค์ เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง กำลังและฤทธิเดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์
ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานกับพระเยซูของเราได้นะครับ ให้เรากราบนมัสการพระองค์ ให้เราที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูครับ อาเมน